สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพุดชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ แบบไม่ง่ายเลยนะคะ โดยริบบิ้นสี่เส้นมือใหม่ก็ทำได้นะ นี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลย นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีเหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง กรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสาม เซนติเมตร จะได้แบบนี้ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งจะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับออริบิน พับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้น พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปตรงฐานนะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่ด้านแล้วนะ ทั้งสี่เส้นนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ นี่นะคะลีจะให้สังเกตง่ายๆ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ นับมาเลยนะคะ หนึ่ง สอง นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านนอกมาสานก่อน นี่นะ จับริบบิ้นมาลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ช่องที่สองนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะคะ นี่นะ ริบบิ้นจะเข้ามาด้านในหน้ากลีบของเส้นมันเองเลยนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ พร้อมดูริบบิ้นด้วยนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะเสมอตรงฐานนะคะ นี่นะ แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พับลงมาด้านล่างก่อน เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นนี้นะคะ มาสาน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังกลีบนี้เลยนะคะนี่นะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะ ดูกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้นะคะ นี่นะ สวยงามได้แบบนี้ นี่นะ เราก็จะตัดแต่งตรงปลายริบบิ้นนะคะ แล้วแต่ชอบนะ ลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้คือจะมาในลักษณะนี้แล้วนะ นี่นะคะ เราก็จะตัดให้อยู่ในลักษณะเดียวกัน แบบนี้นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดชมพูอีกแบบหนึ่งนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ